อัปเดตล่าสุด 14 มกราคม 2569 ทิศทางของลมเริ่มมีการแปรปรวน ส่งสัญญาณในช่วงวันที่ 14 ไปจนถึงประมาณวันที่ 18 จะมีความชื้นพัดเข้ามาสะสมอยู่ในประเทศไทย มวลอากาศเย็นได้อ่อนกำลังลง หลังจากนั้นเตรียมรับมือจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง บริเวณประเทศไทยจะมีทิศทางของลมแปรปรวน และมีความชื้นพัดเข้ามาสะสม ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
อัปเดตสภาพอากาศของประเทศไทยในวันที่ 14 มกราคม 2569 ประเทศไทยตอนบนทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ เช้าวันนี้มีหมอกหนาเกิดขึ้นบางแห่ง โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หลังจากนั้นในช่วงกลางวันเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นเกินกว่า 30 องศาเซลเซียส ลมพัดกำลังค่อนข้างอ่อน การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันระยะนี้อาจอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมาก เนื่องจากการระบายอากาศไม่ค่อยดีในช่วงนี้ค่ะ สภาพอากาศของประเทศไทยในระยะนี้ปริมาณฝนจะลดลงบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกมวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นจนถึงหนาวได้ส่วนช่วงกลางวันอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นทิศทางของลมเริ่มมีการแปรปรวนมีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยเนื่องจากมีการก่อตัวของพายุบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะทำให้บริเวณทะเลจีนใต้อ่าวไทยมีความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกหรือลมค้ายังคงพัดเข้าปกคลุม เนื่องจากในปี 2569 ต้นปีนี้ยังมีปรากฏการณ์ลานีญากำลังอ่อนสำหรับเดือนมกราคมเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะเข้าสู่เกณฑ์ภาวะความเป็นกลางหรือนิวทรัลประเทศไทยจะมีอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวหลังกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วและเข้าสู่ภาวะความเป็นกลางไปจนถึงประมาณเดือนมิถุนายนหลังจากนั้นสัญญาณของฝนแล้งและฝนน้อยลงคือเอลนิโญเริ่มมีกำลังอ่อนไปจนถึงปานกลางตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ในแต่ละภาคจะมีสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนช่วงเช้ามีอากาศเย็นช่วงกลางวันอากาศร้อนอบอ้าวที่ภาคเหนือเช้านี้จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวมีหมอกหนาเกิดขึ้นบางพื้นที่และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-3 องศาเซลเซียสเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 13-17 องศาเซลเซียสส่วนช่วงกลางวันอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศอบอุ่น 28-32 องศาเซลเซียส ยังไม่ถึงกับร้อนจัด บนยอดดอยยังมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 5-10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดกำลังอ่อนลง มีความเร็วเหลือเพียง 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช้าวันนี้อากาศเย็นจนถึงหนาวมีหมอกในช่วงเช้า และบางแห่งจะมีหมอกหนาด้วย โดยเฉพาะตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก 1-3 องศาเซลเซียส เช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือ 11-16 องศาเซลเซียส หนาวกว่าภาคเหนือ ส่วนอุณหภูมิช่วงกลางวันประมาณ 29-32 องศาเซลเซียส ถือว่าเป็นอากาศอบอุ่นยังไม่ร้อนจัด บนยอดภูอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ 5-10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นมีหมอกในช่วงเช้าค่ะ และมีโอกาสเกิดหมอกหนาบางแห่ง โดยเฉพาะนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วบริเวณตอนบนใกล้กับเทือกเขาค่ะ อุณหภูมิวันนี้สูงขึ้นอีก 1-2 องศาเซลเซียส ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 17-22 องศาเซลเซียส ส่วนช่วงกลางวันเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น เริ่มร้อนค่ะ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียส และลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนคลื่นลมอยู่ในเกณฑ์ปกติ ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยค่ะ ตอนบนของภาคอากาศเย็นมีหมอกได้ในช่วงเช้า ส่วนตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนที่เพียงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16-22 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 29-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมามีลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปมีลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน มีอากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นมีหมอกในช่วงเช้า อุณหภูมิสูงขึ้นมาอีก 1-3 องศาเซลเซียส เช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 18-21 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 31-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในวันพรุ่งนี้วันที่ 15 มกราคมเป็นต้นไปคาดว่าบริเวณประเทศไทยเริ่มมีความชื้นพัดเข้ามาสะสม ภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนได้ประมาณ10% ถึง 30% ของพื้นที่ ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกยังไม่ปรากฏกลุ่มฝนแต่จะมีหมอกหนาเกิดขึ้นจากความชื้นที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีอากาศอบอุ่นขึ้นค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ในเดือนมกราคมสภาพอากาศของประเทศไทยยังมีอากาศเย็นจนถึงหนาวได้บางช่วง ช่วงประมาณวันที่ 21-25 มกราคม ส่วนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ระยะต้นคือประมาณ 1 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 15 กุมภาพันธ์ อุณหภูมิอาจอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น มีอากาศหนาวบางพื้นที่ หลังจากนั้นหลังกลางเดือนกุมภาพันธ์ อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นอากาศอบอุ่นขึ้น ความชื้นพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยจากลมฝ่ายตะวันออกภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้า ส่วนภาคใต้ ฝนจะลดน้อยลง มีฝนตกบางวัน คลื่นลมในทะเล โดยเฉพาะอ่าวไทย จะมีคลื่นลมมีกำลังค่อนข้างแรง โดยในช่วงที่มีคลื่นสูงอาจจะมีสูง 2-3 เมตรได้ ซึ่งหลังจากนั้นประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อน ลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ จะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยช่วงหลังกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปอุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยทั้งประเทศจะใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยปกติสำหรับปี 2569 ส่วนปริมาณฝนโดยรวมจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ เดือนนี้มักจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอาจมีลูกเห็บตกได้ขอให้พี่น้องทุกท่านติดตามสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่องในช่วงเดือนมกราคมช่วงปลายเดือนยังมีอากาศหนาวเย็นอีกระลอกหลังจากนั้นอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นส่วนเดือนกุมภาพันธ์ระยะแรกของเดือนจะมีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นสบายหลังจากนั้นเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นทิศทางของลมจะแปรปรวนจากลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ทำให้อากาศร้อนแห้งแล้งและความชื้นน้อยพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยแทนเป็นช่วงฤดูร้อนค่ะ ส่วนในช่วงเดือนมีนาคมฝนโดยรวมของประเทศไทยส่วนใหญ่จะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณ60%ภาคเหนือจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณ50%ภาคกลางภาคใต้ฝั่งตะวันตกต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณ40%ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลปริมาณฝนจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติ20%ซึ่งน้อยกว่าภาคเหนือภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้ลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้จะพัดเข้าปกคลุมอ่าวไทยและภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในบางช่วงช่วงเดือนมีนาคมโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปค่ะเนื่องจากมีอากาศร้อนอบอ้าวหลังจากนั้นเมื่อมีความชื้นจะเกิดฝนพร้อมกับมีลมกระโชกแรงขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือช่วงเดือนมีนาคมมักจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเป็นระยะเวลาสั้นๆในพื้นที่แคบๆซึ่งลมกระโชกแรงนี้อาจสร้างความรุนแรงและเสียหายต่อทรัพย์สินของท่านได้ค่ะ อัปเดตทิศทางของลมระดับบนสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป 5,500 เมตร มีทิศทางของลม 2 ทิศทางด้วยกัน คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนั้นจะนำพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยปกคลุมบริเวณประเทศไทย วันนี้ศูนย์กลางของลมพัดตามเข็มนาฬิกา เคลื่อนมาปกคลุมที่นครสวรรค์ อุทัยธานี พิจิตร กำแพงเพชร และตาก บริเวณดังกล่าวลมพัดค่อนข้างนิ่ง อากาศจะอบอุ่นขึ้น คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนต่ำลงมาปกคลุมประเทศไทยอีกครั้งช่วงวันที่ 15 มกราคม จะทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้ามีอากาศหนาวเย็นและมีหมอกเกิดขึ้นจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ตอนบนของไทยได้รับมวลอากาศเย็นจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ส่วนบริเวณภาคใต้ลมฝ่ายตะวันออกเป็นลมระดับบนสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป 5,500 เมตร จะนำพาความชื้นจากพายุที่ก่อตัวด้านฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้และอ่าวไทย ประเทศไทยในช่วงวันที่ 15 มกราคม ลมฝ่ายตะวันออกคือลมระดับบนจะเหนี่ยวนำเอาลมระดับฐานเมฆซึ่งเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมประเทศไทยจะทำให้เกิดฝนในช่วง 15-18 มกราคมค่ะ ส่วนลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป 750 เมตร หรือ 925 เฮกโตปาสคาล วันนี้ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดกำลังอ่อนลง หากช่วงที่มีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรง พื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีเส้นทางของลมที่พัดเป็นสีม่วงสีแดง ซึ่งมีกำลังค่อนข้างแรง ช่วงที่มีลมพัดแรงจะมีหนาวทั้งลมหนาวทั้งมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน โดยจะเริ่มหนาวใหม่อีกรอบคือวันที่ 21 มกราคมจนถึง 25 มกราคม แต่ในวันนี้วันที่ 14 มกราคม มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดกำลังอ่อนลง ช่วงนี้การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอาจเพิ่มขึ้น และปริมาณฝนบริเวณภาคใต้จะตกในวันที่ 15 มกราคมเป็นต้นไปค่ะ โดยปริมาณฝนที่เกิดขึ้นจะสอดคล้องกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ซึ่งเป็นลมระดับบนได้พัดลงมาปกคลุมจนถึงภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้ความชื้นถูกผลักดันลงมาที่บริเวณอ่าวไทย ภาคใต้จึงมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 ไปจนถึงประมาณวันที่ 18 มกราคมเป็นฝนเล็กน้อย โดยเริ่มตกตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ 15 สุราษฎร์ธานี ชุมพร นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส เป็นฝนบางเบาได้เท่านั้นค่ะ 16 ไปจนถึง 18 มกราคม ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต นครศรีธรรมราช จะมีความชื้นพัดเข้ามาสะสม อาจมีฝนปรอย หรือฝนตกในชั้นบรรยากาศได้ ในวันที่ 21 มกราคม บริเวณภาคใต้ ปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลง มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดกำลังค่อนข้างแรง อากาศจะชื้น มวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ส่วนอากาศร้อนชื้นคือไอโซบาร์ที่ 1010 จะพาดผ่านบริเวณภาคใต้ ช่วงประมาณวันที่ 21 มกราคมจนถึง 25 มกราคมค่ะ ปริมาณฝนที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่ทิศทางของลมแปรปรวน มีลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย จะทำให้มีอากาศร้อนชื้น และอาจมีฝนปรอย เกิดขึ้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ช่วงวันที่ 15-18 มกราคม บริเวณภาคใต้จะมีฝนได้เล็กน้อย วันที่ 19-20 มกราคม อุณหภูมิเริ่มลดลง 21 มกราคม จะมีอากาศหนาวเย็นจนถึงประมาณวันที่ 25 อากาศหนาวจนถึงหนาวจัดบนยอดดอยและยอดภูอาจกลับมาอีกครั้งช่วงประมาณวันที่ 21-25 มกราคม ส่วนปริมาณฝนระยะนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างน้อยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ